เฮ้ยพวกแกพวกแกเรามีอะไรจะถามน่ะ เฮ้ยพวกแกพวกแกอีกไม่กี่วันก็วันไหว้ครูแล้วนะ
เฮ้ย แล้วเราจะทำพานไหว้ครูจากอะไรดีล่ะ
อะไรดีนะ
อ๋อทำจากต้นไม้ไหมเพราะครูชอบต้นไม้นะ
เฮ้ยไอเดียเจ๋งอ่ะ
เฮ้ยบ้านเราก็มีต้นเข็มนะ
บ้านเราก็มีต้นดาวเรืองนะ
บ้านเรามีต้นโป๊ยเซียนนะ บ้านเรามีต้นมะลินะ
เฮ้ย
เอาต้นเข็มบ้านแกไหม
เพราะว่าต้นเข็มสื่อถึงความฉลาดหลักแหลม
เฮ้ยก็ดีเหมือนกันนะ
เออใช่ แล้วก็เราจะเอาต้นอีกหลาย ๆ ต้นมารวมๆกันดีไหม
ได้
เอาต้นดาวเรืองของมาร์คเอาต้นไป
วันนี้เป็นวันไหว้ครู เป็นวันที่พวกเราลูกศิษย์ทุกคนจะได้แสดงความกตัญญูกตเวทิตาจิตต่อครูบาอาจารย์ ผู้ซึ่งเปรียบเสมือนเรือจ้างนำพาพวกเราข้ามฝั่งแห่งความไม่รู้ ไปสู่ฝั่งแห่งปัญญาและความสำเร็จ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี
วันพิเศษวันนี้แทนที่พวกเราจะนำพานดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้ครูเฉกเช่นทุกปี พวกเรากลับนำต้นไม้มาไหว้ครู ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่งดงามและมีความหมายลึกซึ้งยิ่งนัก
ไม้ต้นนี้หนูปลูกเองตั้งแต่ป.1 เลยค่ะ หนูจะมอบให้คุณครูคนแรกของหนูเลย ส่วนหนูให้ดอกโมกครูค่ะ ชื่อว่าหอมหวาน เพราะคุณครูใจดี หอมเหมือนดอกไม้เลยค่ะ
ต้นไม้ที่พวกเรานำมาในวันนี้ ไม่ได้เป็นเพียงแค่ต้นกล้าเล็กๆ แต่เป็นต้นไม้แห่งความรู้ที่ครูได้เพาะบ่มให้พวกเรามาตลอด เป็นต้นไม้แห่งความเติบโต ที่จะหยั่งรากลึก แข็งแรง และผลิดอกออกผลในวันข้างหน้า เฉกเช่นเดียวกับความรู้ที่ครูมอบให้ จะหยั่งรากลึกในจิตใจของพวกเรา และเติบโตงอกงามเป็นคนดีมีความสามารถ
จะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงา แจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบรานเคารพคุณท่าน
การที่เราจะนำต้นไม้เหล่านี้ไปปลูกในโรงเรียนนั้น ไม่ได้เป็นเพียงการเพิ่มพื้นที่สีเขียวเท่านั้น แต่เป็นการปลูกฝังสิ่งสำคัญหลายอย่าง
การปลูกฝังความรับผิดชอบ
พวกเราจะได้เรียนรู้การดูแลเอาใจใส่และรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตนเองปลูก เปรียบเสมือนการดูแลความรู้ที่ได้รับจากครูให้งอกงาม
การปลูกฝังการให้
ต้นไม้จะให้ร่มเงา ความร่มเย็น และอากาศที่บริสุทธิ์แก่พวกเราทุกคน เปรียบเสมือนการเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้และสร้างประโยชน์แก่ส่วนรวม
การปลูกฝังความยั่งยืน
ต้นไม้ที่เติบโตจะอยู่คู่โรงเรียนไปอีกนานแสนนาน เป็นสัญลักษณ์ของความรู้ที่ยั่งยืน และเป็นความสัมพันธ์ระหว่างครูกับศิษย์ที่ไม่เสื่อมคลาย ต้นไม้เล็กๆ อาจให้ร่มเงาไม่ได้ในวันนี้ แต่จะเติบโตขึ้นมาเป็นป่าใหญ่ได้ด้วยรากฐานจากครู